สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ คุณลุงคุณป้า คุณตาคุณยายและเพื่อนๆ ที่อยู่ทางประเทศลาวและมาเลเซียด้วยนะคะ ที่กำลังรับชมการดามาแล้วนะคะ วันนี้การดาก็ภูมิใจนำเสนอบอนไทยตัวนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่แตกต่างมากๆเลยนะคะ ที่อยู่บนชาร์ตนะคะ ซึ่งถ้าเกิดทุกคนได้ติดตามชาร์ตของบอนนาไทยกันดาคิดว่า ถ้าเกิดมองไปปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยว่ามันแบบมันโดดเด่นมากลักษณะคือสีสันเขาสะดุดตามากๆเพราะอะไร แต่กันดาต้องย้ำก่อนนะคะว่าตัวนี้เป็นบอนไทย ไทยแท้ๆแน่แน่นอนนอนเลยนะคะทุกคนทำไมกันดาถึงย้ำนักย้ำหนาวเป็นบอนไทย เพราะว่าหลายคนถ้าเกิดได้รับชมในวันนี้นะคะ อาจจะ คิดว่าเป็นบอนของนอกก็ได้นะคะเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าบอนต้นนี้ทำไมถึง ย้ำจังเลย <laughs> ไปกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ
ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปดีๆจากกันดา กันดาก็ขอฝากให้พี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากกันดานะคะ
ค่ะและส่วนบอนไทยนะคะ วันนี้ที่กันดาภูมิใจจะนำเสนอทุกคนนั่นก็คืออ่าเจ้าบอนไทยที่ชื่อว่าออโรราโบเรลิสนะคะ หรือว่าจะเรียกเป็นภาษาไทยเรียกสั้นๆนะคะ ว่าเจ้าแสงเหนือนั่นเองค่ะ ซึ่งทำไมกันดาถึงย้ำทุกคนนักหนาว่าเป็นบอนไทยนะคะ ก็เพราะว่าเจ้าออโรราโบเรลิสหรือว่าเจ้าแสงเหนือเนี่ยเขาจะมีลักษณะการด่างที่เป็นสีดำนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งมีลักษณะการด่างนะคะ คล้ายทั้งกับ Black Magic Glide แล้วก็ Mojito แล้วก็อะไรนะ Midnight นะคะ ซึ่งกันดา ตอนที่กันดาได้เห็นทีแรกอ่ะกันดายังเข้าใจเลยนะคะว่าเป็น Midnight เพราะว่าลักษณะการด่างของเขาเนี่ยสีดำซึ่งมันเข้มมากๆเลยนะคะทุกคน แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักลักษณะการด่างของเขานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำความรู้จักก่อนว่าที่มาที่ไปของเขานะคะ เขาเป็นบอนไทยไปเจอที่ไหนได้มายังไงและปัจจุบันนี้อยู่กับใครนะคะ เจ้าบอนไทยต้นนี้นะคะ เจ้าแสงเหนือนั่นเองค่ะ ก็ถูกค้นพบนะคะ ครั้งแรกนะคะ อยู่ที่จังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ เจ้าบอนต้นนี้นะคะ จะบอกว่าที่มาที่ไปเนี่ยก็ยังหาต้นตอยากเหมือนกันนะเป็นบอนไทยแน่นอนค่ะทุกคน เพราะว่าคนที่เลี้ยงคนแรกเนี่ยก็คือคุณยายท่านหนึ่งนะคะ อยู่ที่จังหวัดลำปาง ซึ่งเขาก็เลี้ยงไปโดยที่ไม่รู้นะคะว่าเป็นบอนอะไร และแน่นอนคุณยายจะเลี้ยง อ่าโมจิโต้ก็แปลกใช่ไหมคะทุกคน หรือว่า Black Magic Guy หรืออะไรคุณยายก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้นะคะ ซึ่งคุณยายก็เลี้ยงมานานแล้วนะคะ และปัจจุบันนี้นะคะ ต้นนี้นะคะก็ได้อยู่กับพี่เอพิษณุโลกนะคะ เดี๋ยวกันดาจะขึ้น Facebook ของพี่เอพิษณุโลกนะคะ ให้ทุกคนได้รู้จักกับพี่เอด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากชื่นชมอยากติดตามเจ้าแสงเหนือนะคะ ก็สามารถไปติดตามที่ Facebook ของพี่เอพิษณุโลกได้เลยนะคะ ซึ่งกันดาก็ได้ไปขอข้อมูลกับพี่เอมา พี่เอก็ยินดีที่จะแบ่งปันให้กับพวกเราได้รู้และรับชมกับเจ้าแสงเหนือนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอมากๆเลยนะคะ แล้วพอเรารู้ว่าใครเป็นเจ้าของแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไปรู้จักกับลักษณะการด่างของเขาเลยดีกว่าค่ะ ลักษณะการด่างของเจ้าแสงเหนือนะคะ ก็จะเป็นการด่างที่เป็นสีดำนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งหายากมากๆ ถือว่า rare item มากๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครสังเกตอยู่บนชาร์ตนี่รู้สึกว่าสีดำนี่จะลักษณะที่โดดเด่น แล้วก็มีอยู่แค่ ต้นเดียวนะคะ บนชาร์ตนะคะ และความโดดเด่นของเขานะคะ นั่นก็คือความที่เป็นสีดำแล้วก็ตัดกับสีเขียวสดนั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะแทบทุกใบเลยนะคะ ก็จะเป็นใบฮาร์ปนั่นเองค่ะทุกคน และพี่เอนะคะก็ยังได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ว่าตอนที่ช่วงแรกๆนะคะ ที่เอามาเลี้ยงเนี่ยก็มีหลายคนนะคะ สงสัยว่าเป็นบอนนอกหรือเปล่า เป็นพวก Black Magic กลายไหม พี่เอก็เลยอ่า ลองนะคะ ถ้าเกิด Black Magic กายเวลาที่เขาอ่าไปอยู่ในที่ที่มีแดดเยอะๆ แสงแดดทั้งวัน แดดจัดทั้งวันอย่างเงี้ย ก็คือเขาก็จะจากสีเขียวเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นสีดำถูกไหมทุกคน แต่ว่าเจ้าแสงเหนือเนี่ยพี่เอก็เลยทดลองโดยการเอาเจ้าแสงเหนือเนี่ยไปวางที่แดดนะคะ ถ้าเกิดมันเป็น Black Magic กายจริงๆอ่ะ ส่วนที่มันเป็นสีเขียวมันก็ต้องกลายเป็นสีดำถูกไหมทุกคน แต่ว่าเขาก็ยังสีเขียวสดอยู่แบบนั้นนะคะ สรุปว่าก็ไม่ใช่นะคะ แล้วก็ได้ลองเอาไปเปรียบเทียบกับบอนอ่าบอนนอกต้นอื่นนะคะ อย่างเช่นโมจิโต้หรือว่าอะไรนะมิดไนท์นะคะ ลักษณะความแตกต่างเขาก็เห็นได้ชัดนะคะแล้วระหว่างก้านนะคะ ก็คือมันไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งก้านของเจ้าแสงเหนือเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นสีเขียวแล้วก็ตัดสีดำ สีสดมากๆเลยนะคะ ซึ่งไม่เหมือนบอนนอกต้นอื่นแน่ๆค่ะ และปัจจุบันนะคะ เจ้าแสงเหนือเนี่ยก็อยู่ในไทยนะคะ ต้นแม่ซึ่งมีของพี่เอคนเดียวนะคะ กันดาย้ำว่าคนเดียว แต่ถ้าเกิดใครที่มีที่มีอยู่ในครอบครองที่ไม่ได้มาจากพี่เอหรือยังไงก็สามารถแย้งมาแล้วก็เม้นมาได้นะคะ ว่าของคุณก็มีอย่างนี้นะคะ ก็จะได้รู้กันนะคะว่าเจ้าแสงเหนือหรือว่าบอนนะบอนไทยดำเนี่ยไม่ได้มีแค่ตรงนี้ที่เดียวนะคะ ก็สามารถแย้งเข้ามาได้นะ ถ้าใครมีซึ่งกันดาคิดว่าก็ต้องหายากมากแน่ๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะพี่เอก็ ได้แบ่งปันนะคะ เจ้าแสงเหนือเนี่ย ไปบ้างแล้วนะคะ ก็ราวๆประมาณ ไม่ถึงยี่สิบต้นนะคะในไทย ซึ่งกันดาคิดว่าถ้าเกิดใครที่กำลังคิดที่จะตีตลาดจากไทยไปนอกนะคะ ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เจ้าแสงเหนือเนี่ยกำลังเป็นที่สนใจของต่างชาตินะคะ ซึ่ง ของพี่เอเองเนี่ยตอนนี้นะคะ ปัจจุบันนะคะก็ได้ถูกสั่งจองจากมาเลแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะจำนวนถึงยี่สิบต้น ซึ่งตอนนี้นะคะ ปัจจุบันจำนวนต้นลูกยังไม่พอเลยนะคะ ที่จะส่งออกนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครสนใจที่จะทำตลาดกานดาคิดว่ารีบหน่อยก็ดีนะคะ ไปค่ะลุยค่ะ ส่วนเรื่องราคานะคะ ทุกคนช็อกมาก ซึ่งกันดาคิดว่ามันต้องได้มากกว่านั้น มันต้องราคาสูงมากกว่านั้น เพราะว่าไม้เขาแรมากเลยนะคะ ซึ่งพี่เอนะคะ ตอนนี้นะคะ ปล่อยในราคาแค่ สิบห้าเค นะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ทุกคน ซึ่งกันดาคิดว่า แตะต้องได้นะคะ ตอนนี้แตะต้องได้ ปีนี้ หมื่นห้าพัน ปีหน้า ห้าหมื่น นะคะ ทุกคนระวังนะ <laughs> ระวังนะ เพราะว่ามันสวยมากนะคะ แล้วก็มีน้อยนะคะในไทยกันดาว่ารีบจับจองก็ดีนะคะ ติดต่อไปที่พี่เอเลยค่ะ <laughs> นี่กันดาไม่ได้สปอนเซอร์หรือใดๆ ไม่ได้แบบ ทั้งทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะว่า ทุกครั้งทุกคนที่กันดานำข้อมูลบอนไทยมาให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ กันดาไม่เคยได้สปอนเซอร์อะไรจากใครนะคะ กันดาทำด้วยความใจรักแล้วก็ชอบล้วนๆเลยนะคะ ซึ่งก็มีพี่ๆหลายคนนะคะ ได้แบ่งปันไหลให้กันดาบ้างต้นให้กันดาบ้างนะคะ ก็นี่แหละค่ะ กันดาก็เลยอยากสนับสนุนให้ทุกคนเก็บเจ้าแสงเหนือกันนะคะ ส่วนเจ้าแสงเหนือนะคะของกันดาเอง เรียกว่าของกันดาเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่เอก็ อาจจะแบ่งให้กันดาอีกแล้วนะคะ ทุกคนซึ่งกันดาโชคดีมากๆ ดีใจเพลินจนลืมส่งที่อยู่ให้พี่เอไปเลยนะ <laughs> เดี๋ยวหลังจะหลังจากจบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวกันดาก็ค่อยส่งที่อยู่ให้พี่เออีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ ทุกคนแล้วทีนี้พอเราได้รู้ลักษณะสีด่างของเขาใครเป็นเจ้าของราคาเท่าไหร่แล้วนะคะ ทีนี้กันดาขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ ซึ่งกันดาลืมเอ่ยถึงเรื่องที่ไปที่มาของชื่อเขานั่นเองค่ะ และ ที่ไปที่มาของเขานะคะ ก็คือในชาร์ตนะคะ เขาก็มีชื่อว่า ออโรราโบเรลิส ใช่ไหมทุกคน แล้วก็ภาษาไทยนะคะ นั่นก็คือแสงเหนือนั่นเองค่ะ ซึ่งทำไมถึงชื่อแสงเหนือ ทำไมถึงชื่อ ออโรราโบเรลิส นะคะ ก็เพราะว่า เจ้าแสงเหนือเนี่ยเขามีลักษณะการด่างนะคะ ที่เป็นสีดำแล้วก็สีเขียวตัดกัน ซึ่งมันไปคล้ายคลึงกับ ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ หรือว่าปรากฏการณ์แสงเหนือที่อยู่สุดขอบโลกนั่นเองทุกคน ซึ่งกันดาคิดว่าก็เป็นโอกาสที่ยากนะคะ <laughs> ที่ที่อย่างเราเราจะได้ไปเห็นกันนะคะ เพราะว่ามันก็ถือว่าไกลมากๆ แล้วก็หาดูได้ยากมากๆเลยนะคะ ซึ่งลักษณะแสงเหนือของ ออโรราโบเรียลิส เนี่ย มันก็เป็นสีดำแล้วก็สีเขียวนั่นเองค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของ ออโรราโบเรียลิส อ่า แสงเหนือต้นนี้นั่นเองค่ะ ค่ะทุกคนส่วนวันนี้นะคะ กันดาก็ได้พา เจ้าแสงเหนือมาให้ทุกคนได้รู้จักแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวกันดาก็จะขึ้นช่องทางการติดต่อของพี่เอไว้ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะติดตาม อยากจะไปเป็น เอฟ ซี เจ้าแสงเหนือนะคะ ก็สามารถไปติดตามได้ที่ Facebook ของพี่เอเลยนะคะ และไม่พอแค่นั้นนะทุกคนนอกจากพี่เอเนี่ยจะเป็นเจ้าของของเจ้าแสงเหนือแล้วนะคะพี่เอเนี่ยยังเป็นคนที่ พัฒนาไม้ไฮบริดใหม่ของนอกนะคะซึ่งนอกกับนอกมาผสมกันเนี่ยก็กลายเป็นไม้ไฮบริดที่เกิดจากฝีมือของคนไทยนั่นเองนะคะเดี๋ยวกันดาก็จะขึ้นข้อมูลให้ทุกคนได้ดูอีกทีนึงนะคะและกันดาก็จะทำช่องไอ้ทำคลิปเกี่ยวกับข้อมูลของไม้ไฮบริดต้นนี้ให้ทุกคนได้รู้จักอีกแน่นอนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากกันดานะคะส่วนวันนี้กันดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืม กด Subscribe ให้กันดาด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ อะไร กินส้มก่อน เชื่อไหมกันดา ทำคลิปไปแล้วก็กินส้มไปด้วยเพราะว่าเสียงมันแบบ คลิปนี้เสียงเหมือนหายหายอะเสียงหาย <laughs> แล้วถ่ายไปถ่ายมานี่แดดมา เดี๋ยว ก็เหมาะนะแสงเหนือเนี่ย แสงมาจากทางเหนือ <laughs> ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ